สวัสดีครับ วันนี้แนวทางมวยเด่นจะมาออกทัศนวิจารณ์มวยศึกจ้าวมวยไทย วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่งสองห้าหกแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ คู่ที่ หนึ่ง จะเจอกันระหว่างเพชรป่าศักดิ์สสละชีพ พบกับเพชรเอกสิงห์คลองหลวง ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เป็นการชิงที่ สาม มวยรอบท็อปวันนะครับ คู่นี้ออกชอบไปทางเพชรเอกครับ คู่ที่ สอง เป็นการชิงแชมป์มวยรอบท็อปวัน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ระหว่างกล้านรงค์พันธ์พินิษจะเจอกับเผด็จศึกต่อแย้มสวน มวยคู่นี้ออกชอบไปทางกล้านรงค์จะอาศัยความสดหนุ่มแน่นหน้าเสือดีเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ สาม เจอกันระหว่างลาวสตาร์เกียรติธงยศต่อน้ำหนักให้ วันพิชิตสมคิดดียิ่ง สอง ปอนด์ในพิกัด หนึ่งร้อยหก ต่อ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ คู่นี้ออกชอบลาวสตาร์รุ่นพี่กระดูกดีกว่ารูปร่างพอกัน ลาวสตาร์จะเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ สี่ เพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารี ชกกับผาดาเวทคูดามยิม ซึ่งผาดาเวทเป็นมวยมาแทนเป็นนักชกชาวพม่านะครับ มวยคู่นี้ออกชอบไปทางมวยตัวยืนอย่างเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารี จะเอาชนะไปได้ครับ สรุปกันอีกครั้งคู่แรกชอบเพชรเอก คู่สองชอบกล้านรุลิงคู่สามเป็นคู่เอกชอบลาวสตาร์คู่สุดท้ายชอบเพชรนาคา ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ